อ่ะอะไรทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันใน map ของ Soul R จริงๆกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกว่าไอ้ J Workshop เนี่ยมันแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสามารถ stat อะไรมั่งนะครับ แล้วก็มันจะ craft ยังไงเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น gear blessing นะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น base พื้นฐานเอาไว้ครับของอื่นๆนะครับ อย่างเช่น เอ่อดู Exogallet อันนี้นะก็จะใช้ gear blessing สามอันนะครับ หรือไม่ก็ Luck Glove ก็จะใช้หนึ่งอันเนาะซึ่ง Luck Glove เนี่ยมันจะบวก luck ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะเป็นอันที่ว่า craft ง่ายสุดละ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราใช้เนี่ยมันจะ มันจะเป็นไอคอนข้างล่างขวาล่างนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู อ่ะ อันนี้อันนี้นี่นะครับ มันจะเป็น เอ้าไม่ขึ้นอีกอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะบวก luck ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เป็น Luna Device อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ย มันจะเป็นลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่ามันใช้ยังไงก็คือให้ถือไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ cool time เนี่ยก็คือมันจะรีแบบว่าสุ่มไวขึ้นนะครับ นี่ไวกว่าปกตินิดหน่อย อันนี้ไม่ใส่ก็จะช้านิดหน่อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับไอ้ Luna Device เนาะ วิธีการหา Luna Device เนี่ยก็คือเราจะต้องมีออร่าอันนี้นะครับ ห้าพัน แล้วก็มี Gear Blessing เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ ส่วนวิธีการหา Luna เนี่ยก็คือเราจะสุ่มได้จากการที่ว่าสุ่มตอนมืดนะครับ เราสังเกตได้จากซ้ายล่างนะว่ามันจะเป็น daytime หรือ night time นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะหาได้จากแค่ตอนมืดเท่านั้นเนาะ ไอ้ถ้าสว่างแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ ก็จะออกเป็นโซล่าแทน ในส่วนของโซล่าเนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม luck ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเพิ่มจาก luck โอไม่เท่าตัวนะครับ ก็จะดวงดีขึ้นเนาะนิดหน่อย อันนี้นะผมยังไม่ได้นะ ก็เลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแทนแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือน อิซิลิปอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น base คล้ายๆกับ gear blessing นะครับ อันนี้ก็ไม่มี passive อะไรเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเอา Luna กับ Solar Device นะเอามาผสมกันครับ แล้วก็ใช้ Eclipse หนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็จะเอาทุกสถานะเนี่ยมารวมกันก็จะมีประมาณนี้ ส่วน Exogallet เนี่ย อันนี้ก็จะยากสุดแล้วนะครับในการหา ก็คือมันจะใช้ gear blessing สามอันนะครับ แล้วก็กลายสามอันเนาะ Precious ก็สองอันนะครับ Undead หนึ่งอัน แล้วก็ Exotic หนึ่งอันนะครับ Exotic เนี่ยมันจะหายากสุดแล้วเพราะมันหนึ่งในเก้าหมื่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วน buff เนี่ยก็จะมี luck หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สุ่มไวขึ้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยว ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็น grind coin นะครับ ก็อันนี้ก็จะ หาง่ายสุดละ ก็คือหนึ่งในห้าร้อยสิบสองนะครับ ก็จะได้เงิน หนึ่งร้อยเหรียญต่อ craft หนึ่งอันนะครับ ก็คือเอามาใช้ได้ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญธรรมดานะ grind coin ก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่ามัน แค่ว่าได้ทีละร้อยนะครับ อันนี้ก็ได้ห้าสิบหาตามพื้นอะง่ายสุดละ ไม่ต้องไป นั่งสุ่มหามันเสียเวลาเปล่าๆนะครับ อย่างต่อมาก็คือไอ้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตัวผู้หญิงตัวนี้ก็จะเป็น quest นะครับ อันนี้ มันจะให้ quest เรามาเนาะ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายล่าง มันไหนก็จะให้สุ่ม สามพัน รอบนะครับ แล้วก็หา budget หนึ่งอันนะครับ แล้วก็หา ruby ให้ได้ครบห้ารอบนะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า สุ่ม สามพัน รอบไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่ budget ก็จะเป็นพวกอันนี้นะครับ เอ่อ อยู่ไหนวะ นี่นี่อันนี้นะครับ ก็คือหาอย่างไรก็ได้หนึ่งในสามอันนี้นะครับ แต่อันนี้น่ะน่าจะง่ายสุดละ เพราะว่าหนึ่งในหกพันเองนะครับ เป็นอย่างประมาณนี้ ส่วน ruby ก็เอ่อ ruby ก็หนึ่งในสามร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์มาแทนนะ อันนี้ แล้วก็ได้เงินมาด้วย เงินก็เอาไว้ เพิ่ม สล็อตออร่าในกระเป๋านะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก <coughs> เดี๋ยว อย่างต่อมาก็ วิธีการหาเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือทำได้จาก achievement นะครับ ก็ยังมี แต่ละ achievement อ่ะมันก็จะได้เงินแตกต่างกันครับ ที่ได้เยอะที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้นะครับ something went wrong ก็จะได้เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเหรียญ เออ ประมาณนี้ สำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ อธิบายไปหมดแล้วนะครับสำหรับแบบนี้เนาะ ก็ไม่มีคลิปลงละ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไปละ